สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาทำความรู้จักนะครับ แล้วก็เรียนรู้เรื่องของรากต้นลำไยคริสตัลนะครับ อย่างนี้ก็เป็นแปลงลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ หลายคนสงสัยว่า ปลูกข้างบ้านหรือว่าปลูกพื้นที่แบบไหนระบบรากจะมีปัญหากับอะไรบ้างนะครับ เราจะมาดูนะครับเรื่องของราก จริงๆนะครับ รากลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้หรือรากลำไยในกลุ่มลำไยคริสตัลเนี่ยมันก็จะคล้ายกับรากเงาะนะครับ หรือ ลองกองนะครับ แต่ว่าชัดเจนที่สุดคือจะในกลุ่มของเงาะนะครับ เนี่ยรากเขาจะลอยนะครับ อยู่บนผิวดินนะครับ อยู่บนผิวดินบ้างนะครับ จะมีรากหลักแล้วก็มีรากฝอยหรือเนี่ยครับพวกรากเล็กๆ รากฝอยที่หากินอาหาร หลักก็จะมีราก ใหญ่อยู่นะครับ บริเวณโคนต้นเนี่ยก็จะมีรากใหญ่แล้วก็แตกนะครับ เป็นก้างปลาแล้วก็เป็นรากฝอย นะครับ นี่นะครับรากที่ออกมา นี่จะเป็นรากลักษณะรากใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นรากฝอยที่อยู่ หาอาหารนะครับเนี่ยที่ขึ้นมาหาอาหารกิน รากพวกนี้นะครับเป็นรากที่เราสามารถกลบโคนหรือฝังโคนต้นได้ จะสังเกตนะครับ เวลาผมปลูกเนี่ยผมจะให้เป็นลักษณะของหลุมเอาไว้ นะครับ เป็นหลุมเนี่ยนะครับ เพื่อ ลำไยเนี่ยช่วงแรกนะครับ มันจะชอบน้ำดังนั้นเราให้น้ำเยอะเนี่ยมันจะโตเร็วระบบรากเนี่ย นะครับ น้ำจมอย่างนั้นไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะซึมลงไปเอง แต่อย่าเป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ ให้เป็นดินร่วนหรือดินหินดินกรวดนะครับ อย่างนี้ถ้าเป็นดินเหนียวทำหลุมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่เหมาะ นะครับ รากนะครับเขาจะขึ้นนะครับ จาก ที่ลักษณะของอยู่ต่ำนะครับ รากก็จะขึ้น นะครับ ขึ้นแล้วก็มุดลงนะครับ แล้วออกมาหาอาหาร นะครับบริเวณนี้ก็จะมีรากนะครับ มีรากใหญ่เนี่ยรากใหญ่ที่วิ่งลงมาก่อนนะครับ นี่รากนะครับลอยอยู่ ผิวก็มีจมอยู่ด้านล่างก็มีนะครับ มีรากใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีราก ฝอย แล้วก็มีรากขยงเล็กๆนะครับ ช่วยหากินนะครับ ช่วยดูดอาหารเนี่ย ครับพวกราก ดังนั้นนะครับ เวลา เราต้องการที่จะ ให้มันโตเร็วนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้กลบโคนหรือถมโคน แต่การถมเนี่ยเราอย่าถมทีละเยอะนะครับ หาดินร่วนนะครับ หรือดินผสมแกลบ กลบลงไปในที่โคนนะครับ ยกขึ้นสูงมาประมาณสักข้อนิ้วมือนะครับ ทำอย่างนั้นนะครับ สัก 4-5 ครั้ง นะครับเราทำนะครับ รากก็จะออกมาใหม่ นะครับ รากก็จะออกมาใหม่ มันก็จะมีรากเพิ่ม เนี่ย ลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนี่รากที่ออกมาครับ ถ้าเราถมมานะครับ ถมขึ้นไปบริเวณนี้ก็จะมีรากนะครับ ถ้าเราถมแต่อย่าถมครั้งเดียวจมนะครับ ถมประมาณนิดเดียวนะครับ หรือเอาใบไม้กลบนะครับ รากฝอยพวกนี้มันก็จะออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยครับ พอออกมาเยอะครับเราก็ถมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้รากมันเกิดเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับไอ้รากข้างล่างก็อยู่ต่ำลงไป แล้วก็ชุดใหม่ก็ขึ้นมานะครับเนี่ยรากก็จะวิ่งอยู่บนลักษณะของผิวดินนี่นะครับ ยิ่งถ้าเราเอาพวกใบไม้เนี่ยครับพวกใบไม้ที่เรากวาดกองไว้อย่างนี้ กับพวกรากเนี่ยก็จะมามุดอยู่ใต้นี้นะครับก็จะมาอาศัยอยู่ นะครับพวกนี้เปื่อยมันก็ซึมอาศัย นี่ครับมีรากใหญ่ นี่ครับมีรากใหญ่แล้วก็มีรากเล็กๆนะครับ นี่คือรากฝอยรากฝอยที่เกิดจากนี้เกิดจากนะครับก่อนหน้านี้คือมันมีใบไม้นะครับพวกใบของมันเนี่ยครับที่ผมกวาดออกมาเนี่ย พวกนี้จะขึ้นมาดูดนะครับหาอาหาร มาดูดนะครับจากความชื้นที่เราเอาใบหุ้มมาไว้ที่โคน นะครับเหมาะสำหรับลำไยคริสตัลอายุแรกปลูกจนถึง2ปีนะครับที่เราต้องการจะเอา ใบไม้นะครับหรือพวกวัสดุไปคลุมที่โคนเพื่อให้เกิดรากขึ้นมาเยอะๆเพื่อพอมีรากเยอะนะครับการหาอาหารก็จะได้เยอะ แต่พอเราเข้าสู่เรื่องของการเป็นลูกติดดอกหรือการทำดอกเราก็จะกวาดออกนะครับ เพื่อลดนะครับการดูดอาหาร เราต้องการให้เขาที่จะติดลูกแล้วถ้าเขายิ่งสมบูรณ์เขาจะยิ่งออกยอดมันก็จะติดลูกช้า ครับนี่ครับรากมันนะครับไม่ ใหญ่นะครับเป็นรากที่ว่าแตกออกไปอยู่บนผิว แล้วก็ไหลไปกับ ผิวดินนะครับ นี่นะครับพวกรากก็จะไหลไปกับผิวดินรากค่อนข้างที่จะแข็ง นี่นะครับ ออกไปไกลนะครับน้ำถ้าเราเปิดน้ำไปไกลแค่ไหนรากก็จะไปไกลนะครับตรงที่ไม่มีน้ำก็ในช่วงของหน้าฝนที่มีความชื้นนะครับก็จะวิ่ง นะครับก็เหมือนรากต้นไม้ทั่วไปแต่รากค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับลำต้นแข็งแรงนะครับไม่ล้มไม่พรวกง่ายนะครับไม้พวกนี้มีบ้างก็คือกิ่งจะเปราะจะหักแต่ถ้าในเรื่องของการล้มหรือโค่นล้มหรือพรวกเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าระบบรากพวกนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงและก็กว้าง นะครับแต่นี้ผมก็เปิดน้ำไว้ครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับแล้วก็จะมาทำ ปุ๋ย กับใส่ปุ๋ยเร่งดอก โอเคนะครับอันนี้ก็คือพามาดูเรื่องของระบบรากของลำไยคริสตัลนะครับ ค่อนข้างที่แข็งแรงนะครับในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกิ่งตอนนะครับก็จะมีกิ่งตอนอยู่นะครับตอนนี้ระบบรากก็วิ่งนะครับเหมือนกับพวกเพาะเมล็ดเลย นะครับแต่ว่าอัตราการโตนะครับก็ใกล้เคียงกันการติดลูกก็ใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นการตอนหรือการเพาะเมล็ดเนี่ยก็ได้ทั้งสองรูปแบบเรื่องของระบบรากเนี่ยก็ไม่ต้อง ห่วงนะครับว่ามันจะมีปัญหานะครับมันก็จะเป็นรากที่อยู่บนผิวเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มัน ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับต้นจะไม่ค่อยล้มได้ง่ายโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ